สวัสดีครับ พบกับน้องสนนะครับ แล้วก็บริษัท SOMYONG CARCENTER นะครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ ราคาดีมาแนะนำลูกค้าเช่นเคยนะครับ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับ เราแนะนำเป็นรถทำมาหากินนะครับ เป็นรถกระบะตู้ทึบนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเจ้ามิตซูบิชิไทรทันนะครับ เป็นรถตอนเดียวนะครับ เป็นตู้ทึบเลย พร้อมตู้ทึบ พร้อมบรรทุกเลยนะครับ คันนี้ปี 2019 นะครับ เครื่อง 2.5 ลิตรนะครับ ราคาที่ 259,000 บาทนั่นเอง ลูกค้าจัดฟรีดาวน์นะครับ ค่างวด 4,000 กว่าบาทนะครับ ราคาดีมาก ค่างวดไม่แพงนะครับ รายละเอียดเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับ เริ่มกันจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็เดิมๆนะครับ คันนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ทั้งคันเลย ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟตัดหมอกให้ด้วย ทะเบียนจะเป็นทะเบียนกรุงเทพมหานครนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโอนเป็นอุบลให้นะครับ ขยับมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็เดิมๆนะครับ รถไม่เคยชน ไม่เคยน้ำท่วม ตรงนี้สีขาว รถยังใหม่อยู่เลยนะครับ สวย ล้อเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ตู้ทึบนะครับ แข็งแรงนะครับ พร้อมบรรทุก พร้อมใช้งานเลยทีเดียว รถทำมาหากินนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ เราก็จะมีกันชนท้ายให้ด้วยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายเวลาขึ้นลงนะครับ ขนของ นะครับ ไฟท้ายก็เดิมๆจากโรงงานนะครับ สวยใสกิ๊กเลยทีเดียวนะครับ มารถไม่มีชนด้านท้ายใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับเรามาชมรายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ คันนี้ก็เดิมๆจากโรงงานเลยทีเดียว รถไม่มีแต่งนะครับ กระจกจะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power 3 ก้านนะครับ เครื่องเสียงนะครับก็สามารถฟัง AM นะครับ FM MP3 ได้นะครับ คอนโซลจะเป็นโทนสีดำเดิมๆจากโรงงานเลย แอร์จะเป็นแอร์แบบปรับ manual ปรับได้ถึง 4 ระดับรอบทิศทางเลยทีเดียวนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ ภายในห้องโดยสารใหม่มากสมบูรณ์มาก น่าใช้งานมากรถไมล์น้อยนะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 80,000 กิโลเมตรแค่นั้นเอง เบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับทำความสะอาดง่าย ไม่เก็บฝุ่นนะครับไม่มีกลิ่นอับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับ เรามาชมรายละเอียดภายในห้องเครื่องเพิ่มเติมนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะครับ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลยน็อตทุกอย่างไม่มีขยับนะครับ รถไม่มีแต่งเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้พร้อมเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ คานเป็นคานเดิมนะครับ จากโรงงานเลยทีเดียว แผ่นเพจมอกยังอยู่ครบเลยนะครับ กระโปรงนะครับเป็นกระโปรงเดิมนะครับน็อตตรงนี้ไม่มีขยับนะครับมาคันนี้มีระบบเบรก ABS ให้ด้วยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยเวลาขับขี่นะครับ โดยรวมถือว่าสมบูรณ์มากน่าใช้งานมาก รถใหม่ไมล์น้อยนะครับแนะนำเป็นเจ้าคันนี้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับมิตซูบิชิไทรทันเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับ เป็นรถตอนเดียวพร้อม ตู้ทึบให้เรียบร้อยเลยนะครับ ปี 2019 ราคาที่ 259,000 บาท ค่างวด 4,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 098-469-6699 บริษัท SOMYONG CARCENTER หรือทักเข้ามาทางเพจ Facebook ของบริษัทได้เลยนะครับ โอเค น้องสวนแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ